สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะทีนี้เราอยากให้คุณจรัญมาฉายภาพโครงสร้างธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับรายละเอียดลึกลงไปเลยวันนี้โครงสร้าง JR ยังเติบโตทั้งสองขา ทั้งทางด้านICT โทรคมนาคม
ค่ะ
อีกทางด้านหนึ่งคือระบบไฟฟ้าสองโครงสร้างลักษณะนี้มันส่งผลให้กับ JR ในการเติบโตแบบมูลฐานที่ใหญ่ขึ้น วันนี้โครงสร้างรายได้หลักเลยเนี่ยจะมาจากทางวิศวกรรมไฟฟ้าค่อนข้างจะหลัก เราได้งานก่อสร้างโครงการเปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้าเป็นสายไฟฟ้าลงดิน ทั้งสองสัญญาตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมูลค่า
อ๋อ
2,700 กว่าล้าน ตามแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูมูลค่า
ค่ะ
3,600 กว่าล้าน
ค่ะ
มันกลายเป็นโครงสร้างที่ Secure Backlog ให้เราเนี่ย
อืม
ยาวไปประมาณ 3 ปี และจุดเด่นเลืยของสัญญาเนี่ย
อ ม
เราบริหารสัญญาด้วยโครงสร้างตัวนี้เราเน้นทางวิศวกรรมไฟฟ้าเป็นหลัก
ค่ะ
ตัวเนื้องานหลักจะอยู่ที่งาน supply อุปกรณ์และการทำวงจรไฟฟ้า งานโยธาเรามีอยู่แค่เพียงแค่
อืม
20% สิ่งที่เราแตกต่างจากงานสายไฟฟ้าลงดิน
ค่ะ อือฮึ
เมื่อเทียบเคียงกับที่อื่นๆเนี่ย JR จะไม่ใช่งานก่อสร้าง JR ไม่ใช่ผู้ประกอบการทางก่อสร้าง JR ไม่ได้ต้องการ manpower ใหญ่ๆ
อา
overhead ที่โตตาม
ค่ะ
JR จะ secure ตัวเองบน limit บน engineering ที่เป็นงานมืออาชีพ งานเราก็คืองาน civil จะเกี่ยวเนื่องกับงานที่ขยาย phase ไฟ
อือฮึ
ตามบ่อพักกลางแล้วขึ้นมาตามริมถนน เพื่อป้อนเข้าตามโรงแรมโครงสร้างใหญ่
ค่ะ
ๆ หรือนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อ
หรือหมู่บ้านจัดสรร ลักษณะงาน JR คือเป็นผู้ออกแบบจัดหาอุปกรณ์ แล้วก็ติดตั้ง สิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นความเป็นมืออาชีพ
อืม
แล้วจุดเด่นที่เกิดขึ้นตามมาคือ ความมั่นใจบนการเงิน กับซัพพลายเออร์เรากลายเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้ JR เนี่ยขับเคลื่อนทางธุรกิจได้แข็งแรงและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
อืม
นะคะถ้าพูดถึงสัดส่วนรายได้ดีกว่าค่ะรายได้เนี่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าโครงสร้างรายได้เรามาจากอะไร บอกหน่อยว่าแต่ละงานที่เราได้นะสักมีคิดเป็นสัดส่วนรายได้นะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงบ้างคะ
คือ ถ้าที่แล้วมาเนี่ยด้วยธุรกิจ JR เนี่ยเริ่มต้นจากวิศวกรรมทาง ICT ทางสื่อสารโทรคมนาคม ด้วย nature ของโทรคมนาคมเนี่ยมันเป็น season อย่างเช่นถ้าช่วงไหน 3G เข้ามา peak 4G เข้ามา peak ช่วงนั้นยอดขายจะเยอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นความไม่เสถียรของวงรอบธุรกิจมันเกิดขึ้น ระยะหลัง JR เริ่มเข้าสู่ธุรกิจ turnkey ใหญ่ๆ อย่างเช่นการรื้อย้ายอุปกรณ์โทรคมนาคมตามแนวรถไฟฟ้า เราได้งานพวกระบบไฟฟ้าใหญ่ๆ พวก substation งานสายส่งของ Gulf ทั้ง 12 โรงที่ผ่านชิโนไทย JR ได้หมดแต่เพียงผู้เดียว มันกลายเป็นส่งเสริมให้ JR มีพื้นฐานทางวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา ภายในเวลา 3-4 ปีหลังนี้มา แล้วกลายเป็นเกิดโครงสร้างใหญ่ทางวิศวกรรมไฟฟ้าที่ turnkey โดยเฉพาะ Secure Backlog ในปัจจุบันเนี่ยมูลค่างาน turnkey บนวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ย กินเข้าไปถึงประมาณ 60-70% ของเปอร์เซ็นต์งานเลย
พูดถึงภาพของผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาดีกว่าค่ะ3ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
คือช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 61 เรายังขายของเป็นหลักบน ICT มีการ turnkey ค่อนข้างจะใหญ่ margin จะดีพอปี 62 เนี่ยเรายังเป็นผสมระบบแล้วก็เริ่มมีงาน turnkey เยอะขึ้น แต่พอปี 63 ปัจจุบันเนี้ย ด้วยผ่านไป 6 เดือน เราเจอโควิดเข้าไป 3 เดือน จริงๆ growth ควรจะเกิดตั้งแต่ปีนี้ เพราะเรารับงานสายสีตัวเปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้าเป็นสายใต้ดินเนี่ยตั้งแต่ปลายปี 62 แต่ปรากฏว่าพอเราจะขับเคลื่อนมันเกิดประเด็นเรื่องการล็อกดาวน์ การไม่ให้ออกพื้นที่เจอโควิด เรื่องการห้ามออกนอกพื้นที่ 3 เดือนนั้นเกิดผลกระทบ JR ต้องปรับตัว S curve ใหม่ วันนี้เริ่มส่งผลกับ JR ที่จะขับเคลื่อน สิ่งเหล่านั้นเนี่ย การ secure backlog มันตอบตัวเราเองว่าเราจะมั่นคงกับรายได้ที่เป็นระยะยาวมากขึ้น ครับ
แล้วมองแนวโน้มจากนี้ไปเนี่ยของเราเนี่ยมองการเติบโตวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ด้วยพื้นฐานที่ JR จับงาน core หลัก2 field เนี่ยทั้ง ICT ทั้งไฟฟ้า มันกลายเป็นปัจจัยพื้นฐานที่วันนี้ไม่ว่าจะภาครัฐ หรือภาคเอกชนที่เกิดการลงทุนใหญ่ๆ ต้องเกิด Infrastructure ทั้ง ICT ทั้งไฟฟ้า มันกลายเป็นพื้นฐานที่ JR มีมูลค่างานมหาศาล เหมือนกันกับ Demand Supply ในแง่ของไฟฟ้า วันนี้หลังจากเกิดโควิด -19 ธุรกิจเริ่มเกิดปัญหา ประสบผลกระทบเยอะ Demand Side การใช้ Consumption ไฟฟ้าเปลี่ยนไปลดลง แต่การลดลงกลายเป็นโอกาสกับ JR คืออะไร อย่างเช่น supply ไฟฟ้าที่เราเคยซื้อจากลาวเขมรจากที่ต่างๆ ก็แล้วแต่ ต้องเกิดการเปลี่ยนวงจรไฟฟ้าเปลี่ยนแรงดัน แทนที่จะขับเคลื่อนแบบเดิมป้อนเข้าสถานีหลักอย่างภาคกลาง วันนี้เกิดโครงการขับเคลื่อน EEC เกิดโครงการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าความเร็วสูง 3 สนามบิน เกิดสนามบินอู่ตะเภา consumption ไฟฟ้าเริ่มเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น JR จะได้ประโยชน์จากการที่เราเคยทำทั้ง transmission line ทำทั้ง substation สิ่งเหล่านั้นจะเกิดโอกาสกับ JR ในความต่อเนื่องของงานมหาศาล
ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะสำหรับ JR เพราะว่าขนาดมีโควิดเราก็ยังเติบโต นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าตลาดเราก็ยังเติบโตนะคะ
ใช่ครับ
ภาพ การถาม การตัดสินใจในการเข้าตลาดครั้งนี้ค่ะ มันจะยิ่งสร้างความเติบโตของเราได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆ JR กำลังมองธุรกิจที่ไกลกว่า ICT ไกลกว่า อุตสาหกรรมไฟฟ้า เราเองเริ่มทำ pattern บางเรื่อง เราเริ่มเข้าไปศึกษางานบน Oil and Gas เราเริ่มไปดูงานหลาย ๆ เรื่องในภาคการลงทุนใหญ่ของภาครัฐ และแม้กระทั่งเอกชนใหญ่ ๆ ในประเทศไทย เราเริ่มเห็นโครงสร้าง ยกตัวอย่าง JR โตบนนวัตกรรมจากเรื่องสายทองแดงบนโทรคม เรามาทำสายทองแดงบนไฟฟ้า pricing เปลี่ยนแปลง เพราะด้วยโครงสร้างของ safety เข้าไปเกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันวันนี้ JR กำลังจะขับเคลื่อนเข้าไปเล่นเรื่องระบบไฟฟ้าในโรงกลั่น เราเริ่มมอง cost มันสูงตัวรายได้มันจะสูงขึ้น เพราะด้วยต้นทุนของ safety มันเปลี่ยน factor ไป สิ่งเหล่านี้ JR ศึกษาและวางโครงสร้างพื้นฐานวางวิศวกรรมตัวเราเอง เราสร้างตัวเองแม้กระทั่งเราไปทำโปรไฟล์เรื่อง safety เราไปทำ OHSAS 18001 เราไปทำ ISO 15001 เพื่อเกิดการ secure เรื่อง safety ในโครงสร้างงานหลักเรา สิ่งเหล่านี้ JR แต่งตัวเองตลอด เพื่อเตรียมจะสร้างพื้นฐานในการเติบโต ไม่เพียงแค่ธุรกิจ ที่จะเกิดขึ้นในไทย เรามองตัวเองถึงวันหน้าเราคือ business partner ใน global business
โอ้โห วางเนี่ย global business เนี่ยกี่ปีคะ
ผมมองว่าด้วยศักยภาพ JR วันนี้เราต้องการโปรไฟล์บางเรื่องที่ใหญ่ขึ้น เราต้องการ knowledge บางเรื่อง อย่างสมมุติเราจะไป oil and gas เราต้องการ knowledge เราไม่ใช่ทำแค่ electrical แล้ว มันมีงานที่เกี่ยวเนื่องอย่าง instrumental ใหญ่ ๆ อีกมหาศาล แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราต้องสร้างความเป็นพื้นฐานในตัวเราเอง ที่จะให้ทีมเราเนี่ยมั่นใจ เหมือนกับเราเติบโตจากวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยเราใช้เวลาสร้างตัว 7 ปี จริง ๆ เราถือว่าเป็นหน้าใหม่ในวงการไฟฟ้า แต่กลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้น กลายเป็น JR โดดเด่น บนผู้รับเหมาเบอร์ต้นๆประเทศไทยในเรื่องของการขับเคลื่อนบนวิศวกรรมไฟฟ้า
แต่ว่าในภาพอุตสาหกรรมค่ะเล่าหน่อยว่าการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะในช่วงแบบเนี้ยภาวะที่เป็นแบบนี้
ผมว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าคนยังเข้าใจยกตัวอย่างอย่าง JR ทำสายเปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้าเป็นสายใต้ดินเนี่ย หลายงานลองไปดูนะ JR ไม่เคยเข้าประมูลงาน เพราะเราไม่ได้ secure ตัวเองบน backlog ใหญ่ ๆ บนที่มี civil work ไม่ใช่เรา เราเนี่ยไม่ทำเพราะปกติงานที่ประมูลตามพื้นฐานทั่วไปเนี่ย มันเกิดจากการออกแบบแล้ว แล้วก็ให้คนเข้าร่วมประมูล JR จะไม่ทำ แต่ JR เนี่ยจะเข้าไปทำงานที่เราได้ไป searching เอง ไปออกแบบแล้วเราเข้าใจแล้วว่าพื้นฐานปัญหาอุปสรรคคืออะไร อันที่สองเนื้องานทั่วไปในการบิดสายไฟฟ้าลงดินเนี่ย 60-70%เป็นงานโยธา JR ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญงานโยธา JR จะไม่ยอมเข้าไปเอาตัวเองเพื่อไปเอา backlog อย่างนั้น เราไปในรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีชมพูเนี่ยงานโยธาเราอยู่เพียง 20%แต่ด้วย ต้นแบบที่เราเป็นคนออกแบบเอง เราเข้าใจเนื้องานเองที่เราทำให้กับทั้งกลุ่ม joint venture ร่วมทุนของ BTS ชิโนไทยแล้วก็ราชบุรี เขาเป็นงานนี้เป็น PPP เป็น 3 เจ้าที่ร่วมรับสัมปทาน แล้วมาบริหารสัญญา JR เข้าไปดีไซน์เรื่องระบบไฟฟ้าใต้ดินให้ ก็กลายเป็นว่า JR เนี่ย นำนวัตกรรมเรื่องไฟฟ้ามาแก้ มาวางโครงสร้าง ยกตัวอย่างอย่างงานตามแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเราเริ่มเอา unit sub เล็ก ๆ อย่างเช่น container sub เข้าไปวาง จะเป็น container sub แรก ๆ ของในกรุงเทพปริมณฑล ที่จะเกิดขึ้น JR จะศึกษาพวก Product พวกนวัตกรรมใหญ่ ๆ พวกนี้เข้ามาเล่นครับ
นี่ก็คือเป็นจุดแข็งของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเรามองว่ายกตัวอย่างรัฐจะลงส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐาน ระบบกริดไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่ได้เติบโตใหญ่ ๆ แบบเดิมแล้ว สมัยก่อนโรงไฟฟ้าจะอยู่ใกล้เหมืองถ่านหิน ใกล้อย่างเช่นโรงแยกแก๊สเพื่อป้อนระบบไฟฟ้า แล้ว transmission จากไกลๆ แต่ปัจจุบันเนี้ยเริ่มเกิดโครงสร้างโรงไฟฟ้าขนาดย่อย อยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมตามชุมชน ตอนนี้โครงการภาครัฐจะขับเคลื่อนเรื่องโรงไฟฟ้าชุมชนขึ้นมา ฉะนั้น substation มันจะไม่มีทางที่มีไซส์ทีเป็น 10 10 เมกแล้ว มันจะเหลือไซส์แค่ compaction 3 เมก 5 เมก แล้วเป็นคอนเทนเนอร์ คือ placing ได้เลยทันที ที่จะขับเคลื่อนนวัตกรรม JR เนี่ยมองเรื่องพวกนี้แล้วก็จับงานพวกนี้มาเป็นโครงสร้างหลักที่สร้างตัวเอง
ทีนี้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราอะค่ะตอนนี้เป็นใครกลุ่มไหนบ้างอะคะ
คือจริงๆ JR เติบโตหลากหลาย เราเติบโตบน ICT เนี่ยเราขายงานภาครัฐ หลายหลายที่ขณะเดียวกันในงานโทรคมนาคมในงาน Turnkey Solution เนี่ยของ ICT เราขายให้ผู้ประกอบการรายใหญ่ตามแนวรถไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม
ขณะเดียวกันวันนี้ JR เนี่ยเรากลายเป็น Approved Vendor List ของไทยออยล์ไปแล้ว เราได้ Approved Vendor List ของ B.Grimm แล้ว เราเนี่ยไม่ได้scope ตัวเองว่าจะไปกับใครรายใดรายหนึ่ง แต่ความ secure ตัวเองเนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่ในมือมันกลายเป็นจุดเด่นเราคือเรา secure backlog กับความเติบโต backlog เรามูลค่าถึง 6,400 ล้านเนี่ย
อืม
มันทำให้เรามีการรับรู้รายได้เนี่ย ไปถึงปี 2566 อ่ะ
อ
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้
ืม
JR มั่นใจขึ้นในการขับเคลื่อนและเติบโตที่จะเติมยอดตัวเองขึ้นไป
อืมแล้วหลังจากเข้าตลาดแล้วอะค่ะภาพของ JR จะเปลี่ยน ไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ผมว่าสิ่งที่ JR ยังเซตโครงสร้างตัวเราเอง เรายังเล่น ธุรกิจในเชิงวิศวกรรมขั้นสูง เราจะไม่ยอมลงไปเล่นใน labor cost วันนี้ JR เนี่ย ทำงานไซส์ 6,000 กว่าล้านนะ JR มี staff 100 คนเองนะ
อืม
แต่มี subcontract อยู่ในมือเราเนี่ยทั้งหมด100กว่าราย
ค่ะ
เรามี business partner ที่โตไปกับเรา แม้กระทั่ง supplier chain ในกลุ่มเราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเรา สิ่งเหล่านี้กลายเป็น
อืม
secure แม้กระทั่งไม่ใช่แค่ตัว supply contract แต่ secure กับ JR ในแง่ของตัวเทอมของ Finance ที่ Supplier เชื่อใจ JR สูงมากครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเข้าตลาดในช่วงนี้คะ
ผมว่าเป็นความพร้อมคือมันเป็นช่วงที่ ถ้าเราอธิบายคือวันนี้ เครื่องบินมันเพิ่งเริ่มขึ้น จริงๆ ถ้า JR จะเข้าปีหน้าเนี่ยจะเด่นกว่านี้ เพราะด้วยเปอร์เซ็นต์การรับรู้ JR จะใหญ่กว่านี้มหาศาล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราอยากให้ผู้ลงทุน เติบโตไปกับเรา เห็นความก้าวหน้า เห็นความคืบหน้าของงานเรา และเห็นความที่เราสร้าง Secure Backlog ไว้เป็นคุณยังไง และการเติบโตไปด้วยกัน นั่นคือความเชื่อใจ
นะคะ JR ชูธงเป็น หุ้นแบบไหน
เราเชื่อว่าเราโตทั้งสองทาง ทั้งผลตอบแทนที่จะตอบแทนนักลงทุนในโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อไป ขณะเดียวกันเราเชื่อว่า growth ที่อยู่ในมือที่เขาเห็นความ secure เนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้มันสร้างความเชื่อมั่น เราเองหลังจากที่เรา เริ่มออกรถโชว์เราเพิ่งเข้าใจว่าทำไมกองทุนสนใจเราสูง เพราะสิ่งที่เรา secure ตัวเองเนี่ยมันตอบเลยว่าอนาคต 3 ปี JR ความเสี่ยงน้อยมาก
แต่ว่าหลายคนก็กังวลนะคะ คือหลังจากที่เราเห็นหุ้นที่เข้ามาหุ้น IPO ที่เป็นลักษณะรับเหมาเหมือนเราเนี่ยค่ะเข้ามาแล้วกระแส อาจจะแบบ แล้วแต่นะคะกระแสความแรงอาจจะลดหลั่นกันไปของเราเนี่ย JR เนี่ยจะเป็นแบบไหนคะ
คือด้วยโครงสร้างการรับรู้เนี่ยมันเป็น งบประมาณเป็นช่วงๆ ทุกคน กระหายที่จะประมูลงานมันกลายเป็นว่า cycle นั้นทำลายตัวเองแต่สิ่งที่ JR ทำนะ JR secure ตัวเองที long term อย่างสัญญาปัจจุบันที่ JR มีอยู่เนี่ย 6,400 ล้านเนี่ยคือสัญญาที่เซ็นเบ็ดเสร็จแล้วนะฉะนั้นด้วยเปอร์เซ็นต์การ deliver เนี่ยมันถูกบังคับด้วย S curve ที่เป็นข้อตกลงระหว่างเรากับผู้ประกอบการต้องทำด้วยกันสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราเรียนรู้จากโควิดที่เป็นอุปสรรคเราเรื่อง3 เดือนแต่วันนี้มันกลายเป็นว่า ถ้าจะเกิดอุปสรรคเหล่านั้น มันก็อาจจะทำให้เราชะลอบ้างแต่ไม่ได้เกิดผลกระทบกับการรับรู้อย่างเป็นการพลิก ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยโครงสร้างหลักที่เป็นอยู่ 6,000 กว่าล้านเนี่ยมันถูกบังคับด้วยเกณฑ์ service ของรถไฟฟ้าลักษณะงาน JR เนี่ยอย่างเราทำ substation ให้กับโรงไฟฟ้า ถูกบังคับด้วย COD วันที่ชัดเจนว่าต้องป้อนไฟ ไม่ป้อนโดนปรับฉะนั้นมันบังคับให้เราต้องเร่งตัวเองให้จบและรับรู้รายได้อันที่สองเราทำให้กับตามแนวรถไฟฟ้า ถูกบังคับด้วยการ service ที่จะเกิดขึ้นเพราะงาน PPP เนี่ยเอกชนลงทุนแล้ว นี่เขาเกิดแล้วเขาไม่อยากที่จะโดยที่ไม่สามารถเอารถไฟฟ้ามาเปิดบริการได้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นคุณ Main Contract กับส่งเสริมเราให้เราเร่งงานและรับรู้งานได้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นคุณกับ JR ในการสร้างความแข็งแกร่งและการขยับ ตัวเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของงานเนี่ยสูงขึ้น ครับ
นะคะมาพูดถึงความเสี่ยงหลายคนกังวลค่ะว่า คือด้วยความที่ ธุรกิจของเราเนี่ย ก็ต้องไปดีลงานกับภาครัฐนะคะความสามารถในการแข่งขันเป็นยังไงแล้วก็ เนี่ยพี่จรัญเป็นคนที่รันงานตรงนี้นะคะ แล้วถ้าไม่มีพี่จรัญล่ะ ภาพธุรกิจจะเป็นแบบไหนยังไงเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้โครงสร้างภาครัฐเป็นคุณนะเพราะการจะกระตุ้นภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย ภาครัฐเนี่ยเป็น initiative ขณะเดียวกันผู้ประกอบการรายใหญ่ๆในประเทศไทยโครงสร้างพื้นฐานสังเกตงาน PPP เริ่มเกิดขึ้นการขับเคลื่อนเริ่มเกิดจากเอกชนภาคใหญ่ที่เข้ามาส่งเสริมการลงทุนเข้ามาขับเคลื่อนในธุรกิจอย่าง EEC เริ่มเกิดการลงทุนจากเอกชน รถไฟฟ้า3สนามบินเกิดจากเอกชน สนามบินอุตภเปาเกิดจากเอกชน สิ่งเหล่านี้กลายเป็นมูลฐานพื้นฐานทุกอย่าง จะส่งเสริมให้ JR ได้เกิดขึ้น ทีนี้กลับมาเรื่องความเสี่ยง JR เนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องเดียวเรื่องการรับรู้เพราะ secure backlog ไปแล้ว การรับรู้มันจะเกิดขึ้นยังไงมันจะเกิดอุปสรรคยังไงอย่างเช่นเกิดโควิด มันจะเกิดการ delay บ้าง แต่ถามว่ากระทบในการส่งมอบเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะด้วยโรงไฟฟ้ามันก็ต้อง COD ด้วยรถไฟฟ้ามันก็ต้องเปิด service มันถูก commit ด้วย mandate ที่ commit ไว้แล้ว ขณะเดียวกันกลับมาในแง่ JR อย่างยกตัวอย่างงานรถไฟฟ้าสายสีชมพู 3,600 ล้าน Civil JR เพียงแค่ 600 ล้าน ไม่ถึง 20%งานส่วนใหญ่เนี่ยคืออุปกรณ์ประมาณ 6-70%คือเคเบิล สายเคเบิลเนี่ย800 square mil size 8 เซนเนี่ยใหญ่มาก เราสั่งล่วงหน้าทีเป็นปี แล้วค่อยมา cutting length ที่จะ placing เหมือนกันกับอุปกรณ์ตู้ unit sub ถ้าผ่านตามสุขุมวิทที่เอาสายลงดินเสร็จแล้ว ตู้ใหญ่ ๆ ตู้หนึ่งเนี่ยราคาเฉลี่ยประมาณ 5 ล้านถึง 8 ล้าน สั่งประกอบจากเยอรมัน 8 เดือนแล้วถึงจะ shipment สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันถูกวางแผนโดยวิศวกรรมพื้นฐานว่าเราต้อง ship อะไรช่วงไหนอย่างไร ฉะนั้นต่อให้เกิดอุบัติเหตุเรื่องพวกนี้ มันก็ไม่สามารถทำให้เรา delay เรื่องพวกนี้ไปได้ไกลกว่านั้น เพราะมันถูกบังคับด้วย ของที่ต้อง deliver มากับ time frame ที่จะต้อง service ของรถไฟฟ้า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้กลับมาในเรื่องของการ run งาน ต้องเรียนเลยว่า JR ไม่ใช่ผมเพียงคนเดียว ทีมงาน JR เนี่ยคือวิศวกรรมหมด ทีมทำงานทาง operation เราเนี่ยประชุมทุกสัปดาห์ เมื่อไหร่ที่ตัวเนื้องานขับเคลื่อนแล้วเกิดประเด็น ความ delay ขึ้นไม่เกิน 2 สัปดาห์ ทีม commercial จะเข้า track และเข้าแก้ปัญหา ฉะนั้นทีม JR เนี่ยต้องบอกว่าเขา fulfill ในทีมด้วยตัวเขา น้องๆขับเคลื่อนด้วยโครงสร้างวิศวกรรม และความมั่นใจ ทุกคนรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เร่งผลักดัน สร้างผลประกอบการ สิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์กับทั้งบริษัท ทั้ง JR ทั้งผู้ลงทุน แล้วก็น้องๆที่อยู่ในบริษัท
อืมนะคะแล้วการบริหารต้นทุนของเราล่ะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เราบอกที่อธิบาย JR มา ความแข็งแรงบนด้านการเงินเนี่ยมันกลายเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์ ยกตัวอย่าง วันนี้ JR ไม่มีต้นทุนเรื่องการเงินในการเข้าแข่งขัน เวลาเราแต่ละคนเนี่ยเวลาจะเข้า bid งาน ยกตัวอย่างสายไฟฟ้าใหญ่ๆ สั่งทีเป็นพันล้าน ไม่มีบริษัทไหนในประเทศไทยที่ต้องทุกบริษัทเนี่ยต้อง deposit ต้องเกิด LCTR JR เป็นรายเดียวที่ไม่มีเลยนะ รายเดียวในประเทศไทยเลย แต่เพราะแค่ต้นทุนตรงนั้นเนี่ยส่วนแตกต่างเนี่ย ผมว่าเขาแบกผมไปแข่งขันเนี่ย3-5%แล้ว นี่คือความแข็งแรง JR ที่กำเงินสด JR run งาน 6,000 กว่าล้านทุกวันนี้ JR เนี่ยยังมีเงินสดอยู่ในบัญชีตก 400 ล้านนะ
อืมนะก็ จุดแข็งจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ รับงานอย่างต่อเนื่อง
โอกาสที่จะเพิ่มขึ้น ผมเชื่อว่าทุกบริษัท ไม่ว่าจะยักษ์ใหญ่ในผู้ประกอบการช.การช่างชิโนไทย อิตาเลียนไทย หรือ Unique ทุกคนเวลาจ้างงานเนี่ยเขาก็ต้องเอาผลประกอบการเอาต้นทุนเป็นที่ตั้ง ใครที่มา placing บนต้นทุนที่เป็นคุณกับเขาเขาก็เลือกนั่นคือหลักการแรกหลักการที่2เหมือนกัน เวลาเขาจ้างงานเราเนี่ยเขาต้องมั่นใจว่าเงินที่เขา advance ให้เราเนี่ยเราไม่ได้เอาไปใช้ทางอื่นนะ มันเกิดขึ้นกับผลประกอบการที่ส่งมอบให้กับเขาได้จริงนะเพราะหลายเรื่องที่ตอนนี้subcontract เกิดปัญหาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้รับเหมารายย่อยเนี่ยถูกเบี้ยวสัญญามหาศาลและไม่ได้รับเงิน JR เป็นรายเดียวที่ทุกวันนี้ไม่เคยมีชื่อเสียงเรื่องพวกนี้ในทางลบเลย ขณะเดียวกัน JR เวลาจ้างผู้รับเหมาเนี่ย เรากล้ายืนยันเราไม่ได้จ้างเขาแพงกว่าคนอื่น บางสัญญาเราจ้างผู้รับเหมาเนี่ยถูกกว่าด้วยซ้ำแต่เขามั่นใจว่าเงินเนี่ยที่เนี่ยชัวร์จริงและได้เงินจริงแม้กระทั่งซัพพลายเออร์เนี่ยมันกลายเป็นคุณกับเราเขามั่นใจเราขนาดที่ว่าต้นทุนการเงินบางเรื่องเนี่ย เขาช่วยเราลดต้นทุนการเงินด้วยมันเลยกลายเป็นจุดส่งเสริมให้ JR เนี่ยมีจุดแข็งในการแข่งขันได้มากขึ้น
สุดท้ายแล้วเราก็อยากให้ คุณจรัญฝาก JR ไว้กับนักลงทุน แล้วก็แผนการที่จะเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ ในปลายเดือนนี้ค่ะ
ครับ ครับ เราวางตัวเองเนี่ยเราสร้างจุดแข็งของการเติบโตตัวเรา เราสร้างสิ่งที่โตมาทั้งในแง่โครงสร้างการรับรู้งานด้วยวิศวกรรมพื้นฐาน เราสร้างตัวเองด้วยการเงินที่เข้มแข็งสิ่งเหล่านี้วันนี้เราเอาฐานตัวนี้มาวางไว้ในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักของตลาดหลักทรัพย์ เราหวังทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนให้ในการเติบโต รายได้เราที่สืบเนื่องขึ้นไปขณะเดียวกันความเป็น listed เราเนี่ย
อือฮึ
ทำให้เราเจรจากับซัพพลายเออร์ต่างประเทศได้เป็นจุดแข็งมากขึ้น
อืม
สิ่งเหล่านี้ความคาดหวัง JR ที่จะโตเป็น global business มันจะส่งผลในการเจรจา
อืม
สิ่งเหล่านี้มันจะตอบนักลงทุนให้เห็นว่า growth ที่เกิดขึ้นและ backlog ที่ secure ไว้อีก3ปีมันส่งผลอะไรที่จะต่อเนื่องต่อไปครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ